สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 4 มกราคม 2565 นะครับขออนุญาตมาแบ่งปันรายละเอียดนะครับในส่วนของการเยียวยาล่าสุดนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการเยียวยาของผู้ประกันตนมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 ตามลำดับนะครับวันนี้มีลงรายละเอียดให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับซึ่งรายท่านถ้าตรวจสอบในส่วนของเว็บไซต์ประกันสังคมก็ระบุนะครับในเรื่องของการโอนเงินต่อเนื่องนะงวดที่2นะครับที่จะมีการโอนเงินเข้าให้วันที่ 7 มกราคม 2565 นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับตามที่หลายท่านรับทราบนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมามีการประชุมครม.แล้วก็มีการอนุมัติจะได้รับการเยียวยานะครับผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิงแล้วก็ผู้ประกอบกิจการอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบนะครับจากมาตรการของรัฐสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับจะจ่ายเงินเยียวยาใช่ไหมครับในส่วนของ 5,000 บาท 1 งวด สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับที่มีตัวเลขเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ 121,431 รายถ้าเราแบ่งไปเป็นตามมาตรา มีจำนวนเท่าไหร่นะครับในส่วนของมาตรา 33 เนี่ยนะครับก็กลุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,762 ราย อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ระบุชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบในส่วนของเว็บไซต์นะครับนะประกันสังคมว่าสถานะของท่านขึ้นแบบไหนอย่างไรถ้าได้รับสิทธิ์ปรากฏวันที่ในการโอนเงินสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้พร้อมนี่คือกลุ่มแรกในมาตรา 33 1,762 รายนะครับส่วนกลุ่มต่อมานะครับอันนี้เยอะนิดนึงนะครับก็รวมทั้ง2มาตราเลยก็คือมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 จำนวนนะครับที่มีตัวเลขนะ 110,669 รายนะครับผมก็จะอยู่ในหมวดกลุ่มนี้มีการแจกแจงแล้วก็เงื่อนไขที่น่าสนใจนะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันแต่ละมาตรานะครับพูดถึงนะครับเงื่อนไขที่จะได้รับการเยียวยาอาชีพกลางคืนเนี่ยนะครับ 5,000 บาท 1 เดือนเนี่ยนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดที่แจกแจงอย่างนี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับก็จะต้องเป็นสัญชาติไทยซึ่งจะมีข้อมูลในระบบประกันสังคมโดยนายจ้างนะครับที่เป็นสถานประกอบการบันเทิงผับบาร์หรือคาราโอเกะเขาก็จะมีการยื่นรายชื่อนะครับลูกจ้างที่ขึ้นทะเบียนนะครับผมนะตั้งแต่เข้าทำงานก็ระบุชัดเจนครับไม่ต้องทำอะไรอย่างที่บอกไปในมาตรา 33 นี้ก็รอในเรื่องของการโอนเงินเข้าให้ ตามปรากฏสถานะนะครับที่อยู่ในเว็บไซต์แล้วก็ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับนะด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้พร้อมอันนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญของมาตรา 33 นะครับในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 สำคัญนะครับจะต้องได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยนะครับหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในการรับรองในครั้งนี้และที่สำคัญสิ่งที่เราควรทราบคืออะไรครับก็จะต้องรับรองภายในวันที่ 14 มกราคม 2565 ซึ่งวันนี้วันที่ 4 นะก็เหลือเวลาประมาณ 10 วันนะครับวงเล็บเฉพาะการสมัครมาตรา 39 ไม่ได้ระบุอาชีพตอนสมัครนะครับนะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันนะครับวิธีการตรวจสอบท่านสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับแล้วก็เข้าไปซึ่งจะต้องมีชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะถ้าใครยังไม่ได้ทำการสมัครก็จะต้องสมัครเสียก่อนนะครับผมนะก็จะได้นะครับชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านแล้วถึงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรวจสอบกันดูนะครับถ้ามาตรา 39 มีการระบุอาชีพชัดเจนในเกี่ยวข้องกับนะครับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะอย่างว่าแล้วเนี่ย ก็แน่นอนครับเตรียมพร้อมจริงๆแล้วเนี่ยสถานะมันก็จะปรากฏในตอนนี้ท่านไปตรวจสอบอยู่แล้วนะครับนี่คือลักษณะของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับอีกหนึ่งกลุ่มนะครับก็คือผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับผมอันนี้นะตามที่หลายท่านเนี่ยเข้าไปสมัครในเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับที่สำนักงานประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขานะหรือทั่วประเทศก็แล้วแต่ไม่ต้องได้รับการรับรองจากสมาคมข้างต้น ยกเว้นนะครับผมนะยกเว้นผู้ที่สมัครผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะ 7-Eleven ซึ่งไม่ได้ระบุอาชีพตอนสมัครในกรณีนี้เนี่ยนะครับท่านจะต้องได้รับการรับรองจากสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้การรับรองภายในวันที่ 14 มกราคม 65 เพราะฉะนั้นสรุปอย่างนี้นิดนึงนะครับผมในมาตรา 33 39 และ 40 เอามาตรา 33 ก่อนนะครับก็ชัดเจนไม่ต้องทำอะไรมีแค่ตรวจสอบสถานะแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับด้วยหมายเลขบัตรประชาชนแค่นั้นมาตรา 39 นะครับผมจะต้องได้รับการรับรองนะครับผมนะอันนี้ก็สิ่งที่สำคัญในกรณีที่ถ้าท่านสมัครในมาตรา 39 แล้วเนี่ยไม่ได้ระบุอาชีพตอนสมัครก็จะต้องดำเนินการนะครับผมนะมีการรับรองเช่นเดียวกันภายในวันที่ 14 ส่วนในมาตรา 40 นะครับแน่นอนว่าใครที่สมัครแล้วก็ระบุอาชีพชัดเจนเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะได้รับในเรื่องของการโอนเงินเช่นเดียวกันส่วนใครที่สมัครนะครับผ่าน 7-Eleven ซึ่งไม่ได้ระบุอาชีพตอนสมัครเนี่ยท่านก็จะต้องขอการรับรองนะครับผมนะจากสมาคมข้างต้นที่เราแบ่งปันไปนะครับผมภายในวันที่ 14 มกราคมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วทีนี้ส่วนใครที่เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในประกันสังคมซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับงวดแรกนะครับผมก็มีการจ่ายมาแล้วคือวันที่ 29 ธันวาคม 2564 นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของงวดที่ 1 ส่วนงวดที่2เนี่ยครับตามที่เราเคยแบ่งปันนะครับถ้าใครตรวจสอบก็จะระบุการปรากฏนะครับการโอนเงินในวันที่ 7 มกราคม 2565 นะครับนี่คืองวดที่ 2 เดี๋ยวงวดที่3เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเนื่องนะว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับกลุ่มที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็แนะนำให้รีบสมัครนะครับและที่สำคัญท่านจะต้องชำระเงินนะครับให้ทันภายในวันที่ 14 มกราคม 65 แล้วก็ให้ทางสมาคมดังกล่าวรับรองภายในวันที่ 28 มกราคม 65 หรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เพจกลุ่มสมาคมศิลปินกลางแจ้งอันนี้ก็สามารถที่จะเซิร์ชหรือค้นหาในเพจ Facebook ได้นะครับพิมพ์คำว่าสมาคมศิลปินกลางแจ้งยังไงก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็ลองปรึกษาโทรหรือสอบถามถ้ามีเบอร์โทรนะครับนะอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับที่นำมาลงรายละเอียดแล้วก็แบ่งปันกันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับทีนี้เพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่สมัครในอาชีพอิสระมาตรา 40 เนี่ยเขามีลดอัตราส่งเงินสมทบ 6 เดือนซึ่งก็จากเดิมทีในทางเลือกที่1นะครับก็จะมีการจ่าย70 บาทต่อเดือนปัจจุบันเนี่ยนะครับผมนะเขามีการลดหย่อนให้ 6 เดือนเลยนะครับก็เหลือแค่42 บาทต่อเดือนนะในทางเลือกที่1ส่วนทางเลือกที่2นะครับจากเดิมจ่าย100ปัจจุบันนะครับผมก็จะจ่ายเหลือแค่60 บาทต่อเดือนนะครับรวมไปถึงทางเลือกที่3จากเดิมเนี่ยเราจ่าย300นั่นคือปกตินะครับปัจจุบันที่มีการลดอัตราส่งเงินสมทบก็เหลือ180 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะข้อมูลที่นำมาแบ่งปันให้กับกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็อยู่ในอาชีพกลางคืนนะครับอันนี้ก็จะได้รับทราบกันว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มที่เป็นผู้สมัครในมาตรา 33 แล้วหรือไม่กลุ่มผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 39 หรือเปล่าหรืออยู่ในมาตรา 40 นะครับก็เจาะลงไปอีกว่ามาตรา 39 กับ 40 ท่านเนี่ยนะครับได้ระบุอาชีพหรือไม่อย่างไรถ้าไม่ได้ระบุอาชีพก็จะต้องดำเนินการนะครับขอใบรับรองจากสมาคมนะที่เราแบ่งปันไปก่อนวันที่ 14 มกราคมนี่เป็นไฮไลท์หรือท่านเนี่ยครับยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนเลยนะครับท่านก็จะต้องไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วก็ดำเนินการชำระเงินนะครับก่อนวันที่ 14 มกราคม ตามด้วยในเรื่องของการขอการรับรองจากสมาคมดังกล่าวภายในวันที่ 28 มกราคม 255 เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาเน้นย้ำให้กับผู้ประกันตนนะครับเพื่อจะได้รับทราบสถานะของตัวเองนะสำหรับใครหลายท่านนะครับผมที่ทำการตรวจสอบแล้วนะรู้ว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับมาพิมพ์แบ่งปันกันนิดนึงดำเนินการถึงไหนอย่างไรแล้วแล้วก็ถ้าใครตรวจสอบแล้วได้รับสิทธิ์ก็มาพิมพ์แบ่งปันกันได้นะครับอัปเดตสถานะกันในปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวไงวันที่ 7 มกราคมงวดที่ 2 มีการโอนเงินนะครับสำหรับการเยียวยา 5,000 บาทกลุ่มอาชีพกลางคืนนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจสำหรับท่านนะครับที่ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏสถานะได้รับเงินการเยียวยาในครั้งนี้นะผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ